สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการย้ายทีมของนักเตะเชลซี หลังจากที่ตลาดซื้อขายของเชลซีดูจะเงียบเหงามาหลายสัปดาห์ ทั้งฝั่งนักเตะเข้าและออก เหมือนติดขัดตรงที่ยังหาทางปล่อยนักเตะบางรายไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็มีความคืบหน้าสำคัญเกิดขึ้น เมื่อหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อการย้ายทีมอย่าง Renato Veiga กำลังจะได้ต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการ เวก้าถือเป็นกองหลังดาวรุ่งชาวโปรตุเกส ที่จริงแล้วแฟนบอลบางส่วนอยากให้เขาได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อลีวายโควิลต้องเจ็บยาว แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้สนใจที่จะยึดตำแหน่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เท่าไหร่นัก เพราะเขาต้องการโอกาสลงสนามสม่ำเสมอมากกว่า ฤดูกาลที่แล้วเวก้าใช้เวลาครึ่งซีซั่นไปกับการยืมตัวที่ Juventus และทำผลงานได้ไม่เลวทำให้เขามีความมั่นใจที่จะก้าวต่อไป และตอนนี้ข่าวใหญ่ก็คือเวก้าเตรียมย้ายไปค้าแข้งที่ลาลิกาสเปนกับทีม Villarreal ตามรายงานของโรมาโน ทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่าแล้ว ค่าตัวรวมอยู่ที่ 29.5 ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขการขายต่อ และที่สำคัญคือได้รับการยืนยันด้วยคำพูดที่แฟนบอลรอฟัง Here we go นั่นหมายความว่าดีลนี้ใกล้เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ เวก้าจะเดินทางไปตรวจร่างกายในเร็วๆนี้ พูดกันตรงๆ แฟนบอลเชลซีอย่างตัวผมเองอยากเห็นเขาได้ลงเล่นกับเชลซีแบบจริงจัง เพราะเรากำลังมีปัญหาที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเมื่อโควิลบาดเจ็บ และฟอร์มของบางคนก็ยังไม่นิ่ง แต่เมื่อเขาตัดสินใจเดินไปเส้นทางนี้แล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้อีกต่อไป
ทางด้านนักเตะดาวรุ่งเชลซีอย่างคาร์นี Chukwuemeka ที่ล่าสุดมีกระแสออกมาว่า Juventus ได้ติดต่อมายังเชลซีเพื่อขอเจรจาดึงตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราวๆ 25 ล้านปอนด์ ต้องบอกว่า Chukwuemeka ถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลหลายคนตั้งความหวังเอาไว้สูงตั้งแต่ปี 2022 ตอนที่เขาย้ายจากแอสตันวิลล่ามาอยู่กับเชลซี เพราะด้วยศักยภาพทั้งเทคนิคการครองบอลและวิสัยทัศน์ในแดนกลาง เขาถูกมองว่าเป็นของจริงและจะเติบโตไปเป็นแกนหลักของทีมได้ในอนาคต แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่แฟนบอลหลายคนคงสังเกตเหมือนกันก็คือ เขายังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักได้อย่างที่หวัง แม้จะได้รับโอกาสลงเล่นไปแล้ว 32 นัดในทุกรายการ ปัญหาสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความสามารถของเจ้าตัว แต่เป็นเพราะเชลซีในเวลานี้มีแดนกลางที่แน่นมาก ทั้งโคพาลเมอร์ เอนโซ เฟอร์นันเดส โรเมโอ ลาเวีย อังเดร ซานโตส รวมไปถึงมอยเซส ไกเซโด และยังมีข่าวใกล้จะคว้าตัวชาบี้ ซีมอนส์เข้ามาเสริมทัพอีกด้วย ยิ่งทำให้อนาคตของ Chukwuemeka ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ดูมืดมนลงไปทุกทีครับ ก่อนหน้านี้เขาถูกปล่อยไปให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวเมื่อครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมา และก็มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์อยากยืมต่อ แต่เชลซียืนกรานชัดเจนว่าถ้าจะปล่อยต้องเป็นการขายขาดเท่านั้น ไม่ใช่แค่การยืมแบบเดิม และล่าสุด Juventus กลายเป็นทีมที่ยื่นมือเข้ามา พร้อมสอบถามรายละเอียดจากเชลซีอย่างจริงจัง แต่เวลาของตลาดซื้อขายก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้น หากไม่สามารถหาข้อตกลงได้ทัน อาจจะกลายเป็นว่าเชลซียังต้องเก็บเขาไว้ แม้จะไม่อยู่ในแผนระยะยาวของ Enzo Maresca ก็ตาม
และนักเตะอีกรายหนึ่งของเชลซีซึ่งก็คือ Axel Disasi กองหลังชาวฝรั่งเศส ตามรายงานล่าสุดเชลซีกำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับบ Bournemouth ทีมใน Premier League เกี่ยวกับการปล่อยตัวดิซาซี่ออกไป โดยเบื้องต้นมีการพูดคุยกันถึงสัญญาแบบยืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาล แต่ในอีกด้านหนึ่ง เชลซีเองยังคงยืนยันว่า หากเป็นไปได้อยากปล่อยออกไปแบบถาวรมากกว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 ดิซาซี่ถูกดึงมาจากโมนาโก ด้วยค่าตัวสูงถึง 38.5 ล้านปอนด์ ตอนนั้นแฟนบอลต่างคาดหวังว่า เขาจะมาเป็นเสาหลักในแนวรับ แต่ความจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ และสุดท้ายก็ถูกปล่อยไปให้แอสตันวิลล่ายืมตัวเมื่อครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้โอกาสลงเล่นเพียง 10 นัดเท่านั้น พอกลับมาที่เชลซีในซัมเมอร์นี้ เขาก็ยังถูกมองว่าอยู่นอกแผนของ Enzo Maresca ทำให้สโมสรพยายามหาทางออกให้เขาก่อนตลาดซื้อขายจะปิดในวันที่ 1 กันยายน คำถามก็คือทำไม Bournemouth ถึงอยากได้ดิซาซี่ คำตอบก็คือ พวกเขาเสียเซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปถึง 2 รายในซัมเมอร์เดียว ทั้งดีนฮุยเซนที่ย้ายไปเรอัลมาดริด และอิลเลียสบานีที่ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมง แม้จะเพิ่งคว้าตัวบาโฟเดดิยากิเต้จากลีลมาด้วยค่าตัวกว่า 30 ล้านปอนด์ แต่โค้ชอันโดนี อิราโอลายังต้องการเสริมอีกหนึ่งคน เพื่อให้แนวรับมีความลึกมากพอสำหรับการลุย Premier League ทั้งฤดูกาล ตรงนี้เองที่ดิซาซี่กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซี แต่ผลงานที่โมนาโกในอดีตยังบอกเราได้ว่า เขาเป็นกองหลังที่มีศักยภาพ เพียงแค่ต้องการสภาพแวดล้อมและความมั่นใจใหม่ๆ ซึ่ง Bournemouth เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถรีดฟอร์มที่ดีที่สุดของเขากลับมาได้อีกครั้ง สำหรับเชลซี ดีลที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนถึงนโยบายชัดเจนของสโมสรในช่วงหลัง คือการปรับโครงสร้างทีมใหม่ และเคลียร์นักเตะที่ไม่อยู่ในแผนออกไปให้เร็วที่สุด เพื่อเปิดทางให้นักเตะที่มาเรสกาต้องการจริงๆ